อะไร ให้กูขึ้นไปเหรอ ทำอะไรวะทุกคน เอาชิบหายเลือกกระเป๋ากูอีก อ้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 วางวางเฮ้ยวาง เฮ้ยมา เอามามีดกูเอามาเอามา ขอดีให้เถอะ ขอดีก็ให้เถอะนะ ขอดีก็ให้เอามา สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะก็วันนี้เนี่ยผมก็จะ กลับมาหา มนุษย์กินคนนะพี่ผมเนี่ยไม่ได้กลับมา ที่ป่าแห่งเนี่ยค่อนข้างที่จะนานมากแล้ววันนี้ก็เลยอยากจะกลับมาหามันหน่อยนะ เนื่องจากว่าปล่อยมันเอาไว้นานมากๆแล้วแล้วก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยก็ไม่รู้ว่ามันเนี่ยยังอยู่ ที่อ่าเพลิงหินเดิมหรือเปล่าพี่วันนี้ก็เลยอยากจะกลับมาดูมันหน่อย ไม่รู้ว่ามันเนี่ยสบายดีหรือเปล่านะหรือว่าไม่รู้ว่ามันเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะพี่ โอเคถ้าพร้อมเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อนะตอนนี้ผมก็ อยู่กันที่ป่าไผ่ทุกคนก็ต้องเดินขึ้นไปอีกไกลพอสมควรนะแต่ก็ ไม่ไกลเท่าที่ผมเคยเจอมันตอนแรกนะถือว่าไกลกว่าเดิมมากเลย โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยพี่ โอเคไปเลยทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะ อืมไม้นี่ก็ต้นใหญ่มากเลยล้มอยู่เนี่ย โอ้ไก่ป่าขัน มันจากฝั่งนู้นนะพี่ ไก่ป่านี่ขันดังมากเลย แต่ป่าเยอะนะพี่ป่าป่าเนี่ยแต่ป่าค่อนข้างที่จะ เยอะเลย เหมือนเหมือนว่าฝนจะตกตกนะพี่ ไก่ป่าเยอะมากพี่ ถ้ามีเวลาว่างนะครับผมมานอนป่าที่นี่นะ ผมก็อ่า คว้านหนังสติ๊กมาด้วยแหละ ได้ยินไหม โอเค นี่ก็ยังไม่เย็นนะพี่ดูฟ้าเนี่ย พี่อาจคิดว่ามันจะเย็นแล้วแต่มันมันยังไม่เย็นนะผม มันเพิ่งจะประมาณสิบโมงกว่าๆเองนะพี่ แต่ว่าฝนตกไง จริงๆถ้าฝนไม่ตกผมก็อาจจะยังไม่กลับมาที่สักพักหนึ่งนะ แต่เผอิญว่าฝนมันตกก็เลยอ่าต้องกลับมาที่นี่หน่อยเพราะว่า ไม่รู้ว่าไอ้ ลูกคนที่ผมเนี่ยเอามา ปล่อยมาที่นี่ไม่รู้ว่ามันยังอยู่หรือเปล่านะก็เลยอยากจะกลับ กลับมาดูมันหน่อยนะไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า ใกล้ถึงแล้วนะพี่ นี่ดอกอะไรอะ เห็ดอะไรไม่รู้พี่สวยมากเลย อืม แล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะผมว่า น่าจะใกล้ได้เวลาของเห็ดโคนแล้วนะพี่ อีกหน่อยเห็ดโคนนะก็น่าจะออกนะเพราะว่าฝนเนี่ยตกลงมา ค่อนข้างที่จะบ่อยนะพื้นเนี่ยก็ แฉะมากนะพี่ดู คือพื้นแฉะเงี้ยโอกาสที่เห็ดจะขึ้นนะสูงมาก อีกหน่อยก็อาจจะได้เก็บเห็ดโคนกันต่อนะพี่พี่ นั่นนะ เจอปะ ถือว่าดีนะไม่ค่อยเหนื่อยมาก ปกติถ้าหน้าร้อนเนี่ยโอ้โหกว่าจะถึงเนี่ยนานมากเลย ไม่รู้ว่ามีคนยังมันยังอยู่หรือเปล่านะหรือว่า หรือว่ามันอาจจะไปแล้วก็ได้นะพี่พี่ เดี๋ยวเราเนี่ยลองเข้าไปหามันดูดีกว่าเผื่อว่าจะ เจอมันเนี่ยนอนอยู่นะ อุ๊ย โอ้ย สะดุดตอไม้ผม โทษทีพี่ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะ อืม โอ้ย อะไรเนี่ยยัง อ้าวไม่อยู่อ่ะพี่ เฮ้ย มีกระสอบอะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้ว แต่ว่าน่าจะมีคนมาอยู่ที่นี่ขออภัยพี่นะ ความจำกล้องเต็มแล้วพี่ มันไปไหนไม่รู้นะพี่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันเหมือนมีคนเนี่ยขึ้นมาบนนี้นะ ไม่แน่นะไอตัวมนุษย์กินคนเนี่ยอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้นะพี่ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงจากข้างบนนี้ ใช่นะ เชี่ย นู่นไง เปิดได้ตกใจหมด แล้วเมื่อกี้กูได้ยินเสียงอะไรวะ จากข้างบนนู้นอะ โอ้ย เสียงฟ้าร้อง นอนนิ่งเลยวะพี่ โอ้ย มันทำอะไรอยู่วะนอนนะ นอนนิ่งไป ขึ้นยากวะพี่ไม่อยากกลัวมันวะ มันยังอยู่นะพี่แต่ว่าไล่เสียงเมื่อกี้ที่ผมได้ยินเนี่ย มันคือเสียงอะไรวะ จากข้างบนนู้นอะ เฮ้ย เฮ้ยอู้ อู้ อู้ นอนนิ่งเลยวะ อู้ อู้อู้อู้ ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว อู้ อู้ โอ้แม่งไม่เจอนาน เป็นไงบ้าง สบายดีเปล่า โอ้ อู้อู้ใจเย็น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  เป็นไงบ้าง สบายดีป่ะเนี่ย เยอะป่ะ มันยังอยู่นะพี่ผมตอนแรกผมนึกว่ามันเนี่ยจะไปซะแล้วนะ นี่ยังอยู่นะ เหมือนว่ามันอาจจะเอาที่นี่ เป็นที่พักของมันเลยนะอู้ลงมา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 อู้อู้อู้ อู้ลงมาลงมา ลงมาแล้ว ก็เดี๋ยวเรียกลงมาข้างล่างก่อนนะอยู่ข้างบนแม่งเดี๋ยวถ้าผมขึ้นไปเดี๋ยวมันผลักผมตก ผมตกลงมาเนี่ยจะยุ่งอะไรพี่ ลงมาลงมา โอ้ย แปลกใจอย่างหนึ่งมันเหมือนมีคนมานะพี่แล้ว แล้วทำไมมันไม่เนี่ย ไม่เจอไอ้ตัวนี้อ่ะ โอ้ยยุงกัดเบอร์เนี่ย เต็มเลยลูกโอ้ยพี่แก ยุงบวมเต็มเลยพี่ เป็นไงมั้ง คิดถึงหมอเฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย มันดีใจนะพี่นะก็ไม่ได้กลับมาหามันหลายวันเลยนะ เป็นไงบ้าง อะไร อะไร ให้กูขึ้นไปเหรอ ทุกคนนะผมขึ้นไปนะแล้วก็เมื่อกี้นะผมได้ยินเสียงบางอย่าง มันดังจากข้างบนนะ เอาไงให้ขึ้นไปเหรอ ใช่เหรอวะหรือว่าเป็นพวกของมันวะพี่ซุยนะ นี่ได้ยินเสียงปะ เสียงมันปะวะ ผมได้ยินเสียงอีกแล้วพี่เมื่อกี้เหมือนเสียงตะโกนเลยนะ ทางนี้เนี่ยเหรอเฮ้ย ใช่ทางนี้เหรอ เออมาตามมาตามมา อืม โหแต่ผมได้ยินเสียงเหมือนกันนะพี่เมื่อกี้เนี่ย ได้ยินเสียงคน อ้าว เฮ้ย หายไปไหนวะ แต่ผมก็ได้ยินเสียงจริงนะพี่แต่ว่า มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ไหนแล้ววะ เฮ้ยของมันอยู่ก็หายไป ไปไหนของมันวะ อ่ะนู่นนะ นั่งทำหาอะไรวะ ให้กูไปนี่แล้วอันนี้ เอาเฮ้ย ทำอะไรวะ ไอ้ชิบหายเรียกกระเป๋ากูอีก อ้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 วางวางเฮ้ยวาง เฮ้ยมา เอามามีดกู เอามาเอามามาไม่เอาไม่เอาไม่เอามีของกินให้เดี๋ยวให้ เอามา มีดมา เสียงอะไรวะ เฮ้ยเอามาไม่เอาไม่เอานะไม่เอามีของกินให้เดี๋ยวเอาของกินให้ เอามีดมา นั่นไม่ของเล่นไม่ของเล่นเอามา เอามา ไม่เอามีดนะไม่เอา เอาเฮ้ยไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเอามานี้เอามา อย่าอย่า อย่าต้องใช้กำลัง เอามา เอามา จำไม้ได้ปะฮะ แต่โดนตีใช่ปะ เอามา บอกว่ามา เอามา หัว บอกมาเร็ว มาอย่าโดนโดนตีเอามา ขอดีเนี่ยขอดีเนี่ย ขอดีให้ดิ เอามา จะไปไหนวะ ไปไหน มาเร็วเอามา ขอดีก็ให้มีของกินให้อยู่เนี่ยเอาของกินเอาแรกของกิน เอามาเร็ว เสียงอะไร น้องเกิดเมื่อนอนเยอะแล้วเนาะอุ้ย ดูไป เอามา จะพาไปไหนฮะ เอามาแล้วคอยดีให้เด้อ ไม่ใช่ของเล่น เอามาเอามาขอขอ บอกว่ากูขอ ขอ เอามา เอามาเอามา ขอดีให้เด้อ ขอดีก็ให้เด้อนะ ขอดีก็ให้เอามา เอามา เอามาเอามาเอามา เอามา ไม่อยากทำนะจริงอะแม่ง ว่าเชื่อเริ่มเชื่องอะนะ ไม่ต้องกลัวเว้ย พอแล้วไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วพอแล้ว บอกเขาขอดีไม่ให้ ไม่ใช่ของเล่นเขาจะว่านี่ไม่ใช่ของเล่น เล่นไม่ได้แน่เนี่ย ไปเดี๋ยวพาไปขนม เล่นไม่ได้นี่ไม่เล่นไม่ได้เข้าใจป่ะ เข้าใจไหม โอ้ หนูว่าอย่างเงี้ยนะ มันไม่กล้าทำร้ายผมนะแต่ว่า เมื่อกี้มันมันน่าจะหาของกินแล้วแต่ไม่รู้ว่าอะไรของกินนะแล้วมันเจอเนี่ย มันนึกว่าเป็นของกินป่ะไม่รู้นะมันมันอยากได้มากเลย แต่ว่า อันนี้ผมให้ไม่ได้จริงๆเลยพี่ก็เป็นของที่ ผมเนี่ยได้มาแล้วพี่ มานี่มาแล้วมา มานี่มามานี่แล้วมามา นะได้กินของกิน มามามาเอามามึงจะทำร้ายข้างหลังกูนะทำร้ายกูนี่มึงโดนนะ โดนทุบนะบอกเลย วันนี้อยู่เป็นเพื่อนวันนี้ทั้งวันวันนี้เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อน ไม่ผมอาจจะอยู่เป็นเพื่อนมันสักครึ่งวันนะพี่แต่ว่าอาจจะไม่ได้นอนที่นี่นะ เพราะว่าฝนเนี่ยจะตกผมน่าจะนอนที่นี่ไม่ได้พี่ มันนอนได้แต่ผมนอนไม่ได้นะ อู้อู้ อืมกินได้ปะ แกะแกะอู้ เออโอ้โหแม่งรุนแรงชิบหายเลยวะ กินไปประมาณนั้น อืม มันก็กินนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะล่าไก่ป่าแถวนี้ได้แหละมันก็เลย อืมขนมเนี่ยไม่รู้มันกินหรือเปล่านะ แต่กินกินอยู่กินอยู่เท่าที่ดูคือกินอยู่นะ แล้วก็ต้องบอกพี่กันว่ามีดอาคมนี่เหมือนว่ามันจะไม่กลัวนะแต่ว่ามันน่าจะเป็น มนุษย์เหมือนเราเรานี่แหละ ถ้าว่าเป็นพวกของมีพวกอ่าของคนที่มีวิชาหรือว่าอะไรเนี่ย มันจับมีดเล่มนี้ไปนะมันน่าจะแบบ รู้สึกได้นะ แต่นี่คือมันจับแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยแปลว่ามันน่าจะเป็นคนปกติเนี่ยแหละไม่ได้มีของหรือว่าอะไรหรอก โหขนมมันติดหัวเลย โอ้กินใหญ่เลยไหม ไม่รู้มันหิวหรือว่าอะไรนะพี่ นี่น้ำ แกะน้ำมันกินเลยโอ้โอ้ น้ำส้ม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  เป็นเปล่าวะกินเป็นเปล่า เฮ้ยเฮ้ยอีกทางหนึ่ง อันนี้ชิบหายกัดมั่วเลย นี่นี่นี่อีอู้อู้ อู้เดี๋ยวแกะ อืมนะกินกระดกเออกระดก เออ มั่วเลย มันแกะไม่เป็นนะพี่เมื่อกี้ผมแกะมันหน่อยเดียว มันนึกว่ากัดมันนึกว่ากินได้เลยปัง ไง อร่อยไหม โอเคมามานั่งนี่มามามานั่งมามานั่งนี่เรา มานั่งนี่มา ก็โอเคพี่เดี๋ยวผมก็จะขอนั่งอ่าอยู่กับมันสักพักนะอยู่เป็นเพื่อนมันนะเพราะว่ามันอยู่ตัวเดียวเนี่ยมันก็น่าจะ เหงาเหมือนกันนะพี่ วันนี้ก็ในนี้ไม่มีใครอยู่ยังไง แต่เมื่อกี้นะผมแปลกใจอย่างหนึ่งผมเนี่ยได้ยินเสียงบนยอดเขาหน่อยพี่ คือไม่รู้ว่าเป็นเสียงพวกพ้องของมันหรือเปล่านะไม่แน่มันอาจจะไม่ได้อยู่แค่ตัวเดียวนะ มันอาจจะอยู่เยอะกว่านั้นก็ได้ ก็เมื่อกี้มันชี้ผมแหละขึ้นมาข้างด้านบนนี่นะ อืมไม่รู้ว่าให้ไปตามหาพวกของมันหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าผมจะไม่ไปแล้วก็จะตั้งอยู่เป็นเพื่อนมันแบบนี้สักพักหนึ่งก่อนนะ สักครึ่งวันนะ อยู่เป็นเพื่อนมันสักครึ่งวันที่เหลือก็จะกลับมาเพราะว่าผมไม่คิดจะนอนที่นี่นะอุปกรณ์ที่ อุปกรณ์ตั้งแคมป์ก็ไม่มีนะอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่ อยู่เป็นเพื่อนเสร็จก็คงคิดว่าน่าจะกลับแหละ ก็โอเคตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองแล้วนะพี่ผมก็ได้อยู่เป็นเพื่อนไอ้มนุษย์กินคนได้มา พักหนึ่งละ อืมตอนนี้มันก็นั่งเล่นกับผมอยู่นะก็คือ ผมน่าจะสนิทอ่าสนิทกับมันพอสมควรแหละมันก็เลยไม่กลัวผมนะเมื่อกี้เนี่ยที่มันกลัวเพราะว่าผมเนี่ยไปตีมันเข้านะมันก็เลย อ่าเกิดความกลัว มันแคะ มันแคะขวดน้ำส้มใหญ่นะพี่ มันนึกว่ากินได้มั้งมันก็เลยแคะใหญ่เลยเมื่อกี้ กินไม่ได้กินไม่ได้วางวางวาง นี่ไปอันนี้กินไม่ได้ อ่าเมื่อกี้ผมเอาน้ำส้มมาสองขวดไงนี่ขวดที่สองมันกินหมดละมันเห็นว่าอร่อยมั้ง มันน่าชอบกินน้ำส้มพี่วันหลังก็ต้องเอามาให้มันบ่อยๆนะ เมื่อกี้มันกินนั่นขวดเลยกำลังแคะขวดเลยขวดที่สองนะ ก็โอเคผมเองก็ขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะพี่แต่ก็ยังไม่กลับหรอกคงจะ อยู่เป็นเพื่อนมาอีกสักพักนะเพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะบ่ายสองผมกะว่าสักบ่ายสามกว่าๆบ่ายสี่โมงแล้วค่อยกลับนะ โอเคผมก็ขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยนะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมเองก็ฝากไว้หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามอะไร เหมือนยุงจะกัดมันนะพี่ ผมไม่ได้เอายากันยุงมาดิ คือมันคันนะ คือผมสังเกตนะข้างหลังมันเนี่ยตุ่มเต็มเต็มหลังเลยนะ เหมือนว่ายุงจะกัดมัน ก็เอาไว้รอบหน้ากันแต่วันนี้ผมก็จะ ออกไปหาสมุนไพรไอ้ใบสาบเสือก่อน เดี๋ยวเอามาทาตัวให้มันโอเคผมขอปิดคลิปไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวจะ ไปหาสมุนไพรมาทาตัวให้มันก่อนนะ เอาไว้กันยุงแล้วก็เดี๋ยวจะสอนมันใช้ใบไม้ด้วย